เดี๋ยววันนี้จะไปที่เฉิงตูแต่วันนี้จะไปจังหวัดกวางโจวก่อน
เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้ว
อันนี้แฟนบัตรประชาชน
ให้ตาแจ็คนั่งริมหน้าต่าง
ได้หมดอ่ะอยากนั่งไหนก็นั่งไป ว่าเหม็นเขียวนะแจ็คว่ะ
กลางหนังกลางเด้อเขาจะอยู่หน้าต่างให้แล้วก็ดูแลน้องน้องสามีตัวเก่า
背包及小件物品可放在前方的座椅下方。感谢您的理解与配合。Ladies and gentlemen, welcome aboard China Southern Airlines. Your seat number is indicated on the edge of the overhead bin. Please take your seats. We recommend you put large baggage in the overhead bin, and your backpack hand items can be placed under the seat in front of you. Thank you for your understanding and cooperation.
ยังมีห้าสิบอยู่เลย
อืม
แบตยังห้าสิบอยู่เลยเฮ้ยของฉันเลย
เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเรามาถึงสนามบินกวางโจวแล้วเราจะมานอนที่นี่ก่อนเนาะหนึ่งคืน
แล้วก็ค่อยไปเฉิงตูอีก
เออ
สองชั่วโมงครึ่ง
เออไปนอนก่อนคืนนึงพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
ตอนนี้อยู่สนามบินและเดี๋ยวจะบินไปเฉิงตูเพราะว่าทริปนี้ทริปแรกที่เมื่อวานไปนอนที่
โรงแรม Crystal Orange
เมื่อเมื่อคืนนอนที่ไหนกวางโจว
กวางโจวใช่
เช้านี้เราจะไปไหน เราจะนั่งเครื่องบินต่อ
นั่งเครื่องบินต่ออีกสองชั่วโมงครึ่งเหมือนเมื่อวาน
เออโอเคไปแล้วเนี่ยรอขึ้นเครื่องแล้วเนี่ย
ก็อากาศหนาวมากจะน้ำร้อนมาด้วย
ไหนน้ำร้อนอะไร เนี่ยเหรอ
น้ำร้อนขวดหดน้ำร้อนขวดหดขวดใบใหญ่ๆหดเหลือเล็กนิดเดียว
ยูริลีกินอะไรคะ กินอะไรคะ กินอะไร
ผัดหมี่
ตอนนี้ก็มาถึงเฉิงตูแล้ว
ถึงสนามบินเนาะ
ถึงสนามบิน
เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันก่อนใช่ไหม
จะไปเอากระเป๋า ที่
ที่สายพาน
สายพาน
ดูที่ข้างหน้าเป็นไงบ้าง เดินไปเลย
รู้สึกว่าสถานการณ์วันนี้คือ วันนั้นมีเครื่องบินไม่ได้นอนแต่วันนี้นอนนอนแล้วแม่ก็ปลุกมากินข้าวก็นอนต่อ
นอนยาวใช่ไหม
นอนยาวสองชั่วโมง
ที่เนี่ยตอนนี้แปดองศา
เยอะเลยมั้ง หมายถึงว่าหนาวเลยมั้ง ตอนนี้ยายการเอ้ยยายเผากระเป๋า และตอนนี้
ไปตามไปดูดิ ตอนนี้เรากระเป๋าเคม ฮะเรากระเป๋าเคมได้เงินเท่าไหร่ครับ
ดูคุณกิติพงษ์ทำอะไรนะมานี่ดิ รอกระเป๋าพวกเขาเออ
นี่เรากระเป๋าเคม ผลประกอบการบุบ
ผลประกอบการบุบได้มาร้อยหยวนนะคะ
แผลแล้วแผลละร้อยหยวน ขอละการก็ได้นะ
本次列车终点站为太平园。上车的乘客请往车厢中部走。列车运行中，请站稳扶牢，照顾好同行老人。
วันนี้ลินมา
เดินเล่น
เดินเล่นแล้วก็ได้ซื้อบางอย่างไปด้วยแล้วบางแล้วมีคนเอาเอาเป็ดให้ยายกันในการก็แล้วให้
นี่เราจะไปดูอะไรเนี่ยดูดินั่น
คนเต้น คนเต้น
ยายการเห็นไหมนั่น
โอ้ สองมือกดเลย
ทูแฮนเลย
เอาเลย กดแรงๆกดแรงๆเออ
要稍微按久一点哦，用一点力，对，按久一点。
กดแรงๆ เออ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะ
อร่อย
ยี่ห้อนี้
ไหนวิวิจัยหน่อย
เป็นแป้งเป็นหมู
หอม
ไม่มี
งา
หมูมันมี
มันเป็นผัก
รสชาติ
รสชาติก็รสถูกปากคนไทย
ลิงกินอะไรคะ นี่อะไรเนี่ย
ลงเลยไม่โทร
บายไปเลยเข้าห้างไปอ่ะ กินให้หมดก่อน
ไม่ชิมเหรอ มีต้นหอม
ผักเยอะ
ว่าละ
กินได้ยังอึดอัดเมื่อกี้อยู่เลย
มีมีหน้าน้ำตาลธรรมดา น้ำตาลทรายแดง หน้าหวานใช่ไหมคะที่เคยเห็นเขาขายมันจะเป็นหน้าน้ำตาลทรายแดงเฉยๆน้ำตาลทรายแดงบวกงา